หัวใจผมเต้นตุ๊บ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 คือผมจะตายแล้วทุกคนดูเลือดผมดินะฮะตอนนี้ผมติดพิษนะครับคือพิษที่มันเป็นตุ่มๆที่แขนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเลือดมันลดเว้ยและตอนนี้ก็คือผมโดนปูตอดแล้วก็โดนอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับ โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Stranded Deep นะครับเป็น part ที่สองนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะ ออกไปหาเกาะอื่นแล้วนะครับเพราะว่าเกาะนี้รู้สึกว่าทรัพยากรมันก็คงมีเท่านี้แล้วแหละนะแล้วก็ใบปาล์มเนี่ย รู้สึกมัน spawn ใหม่ด้วยนะครับแต่ว่า ทรัพยากรมันน้อยเกินไปนะครับผมว่าเกาะเนี้ยนะเดี๋ยวเราต้องไปหาสักเกาะหนึ่งนะครับเพื่อปักหลัก สร้างถิ่นฐานนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะออกไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอลองฟาร์มแถวๆนี้ดูก่อนนะฮะเคลียร์ของให้หมดก่อนว่ามีอะไรอีกไหมที่เราจะเก็บได้นะครับไม่แน่ใจว่าซากเรือเนี่ยผมไปหรือยังวะเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะ ว่ายน้ำไปเลยละกันอะเฮือกหวังว่าไม่เจอไอ้หลามนะ แต่ถ้าเจออู้เหี้ยนี่ไงหัวค้อนเลยเย็ดเข้ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเกือบตายแล้วกู อันนี้อะไรวะมันเราทำอะไรได้วะ น่าจะเป็นไอ้นี่ปะที่แบบว่า เอาไว้ทำเรือได้ปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อใช้ประโยชน์ได้ เฮ้ยมันเก็บแบบหลายจำนวนได้ด้วยเหรอโอเคดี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  very good ไม่ต้องรู้สึกว่าอะไรเลยนะของกูเต็มแล้วนะครับนะเต็มตัวแล้วนะแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมโยนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ทิ้งอะไรก่อนดีวะเนี่ยโอเค อันนี้ทิ้งไป นะมา หัวค้อนเหรอฮะหัวค้อนอยู่ไหนวะเมื่อกี้นี่เห็น ท่าทางจะเปรี้ยวนะ เอ็งไม่เคยอาบน้ำหรือเปล่าวะไอหัวค้อนอยู่ไหนฟ้า อุ้ย ทำห้าวแล้วกูนะเดี๋ยวก็ได้ตายห่าจริง มันเข้าในเรือไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นที่เราได้มาก็คืออ่าลูกบอลนะครับผมไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไว้คราฟเกี่ยวกับเรือหรือเปล่าอ๋อนี่ครับผมเจอแล้ว ไอ้นี่นะครับมันน่าจะเอาไว้ทำแพหรือเปล่าวะนะน่าจะเป็นแพอ่าประมาณว่าเป็นแพแพลูกบอลนะครับ ใช้ลูกบอลห้าลูกนะตอนนี้ เราเราได้ลูกบอลแล้วผมเรียกว่าลูกบอลแล้วกันนะไอ้ลูกเขียวๆที่มันลอยลอยน้ำได้นะครับ ก็คือใช้ห้าลูกแล้วก็ใช้เชือกหนึ่งนะครับเออก็ทำไม่ยากนี่หว่า มันน่าจะมาประกอบเป็นแพได้หรือเปล่านะหรือว่าเป็นตัวเรือก็น่าจะได้ด้วยนะครับที่ที่คิดไว้นะผมก็ยังไม่รู้อะไรมากหรอก โอเค อืม เดี๋ยวขอวิ่งดูก่อนตรงไหนอีกที่เรายังไม่ได้ดำน้ำผุดๆลงไปนะครับ เฮ้ยตรงนี้มีฟองนะจากที่ผมได้ข้อมูลมานะครับตรงไหนมีฟองมันจะมีไอ้นี่ใช่ไหม เอ่อมันจะมีซากเรือนะครับเดี๋ยวขอลงไปดูหน่อยเผื่อยังไม่ดำนะตรงนี้น่าจะยังแหละเพราะว่าไอ้ฟองโอ้โหสวัสดีครับพี่ โอ้โหใจเย็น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 ก่อนใจเย็นก่อน ดุเหลือเกินนะแหม เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วครับเพื่อนๆอ่า เอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำ หอกก่อนนะครับหอกปลายแหลมนะเอาไว้จิ้มตูดฉลามนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เตรียมอ่ากินอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะค่า status ก็ยังดูดีอยู่นะครับ อันนี้ผมกินมะพร้าวไปแล้วก็น้ำมะพร้าวไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะอำลาเกาะนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไปหาถิ่นฐานใหม่นะครับ เพื่อเอาตัวรอดนะครับผมนะ เพราะว่าเกาะนี้คือมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมฟาร์มของไปหมดแล้วนะ พวกเรือพวกอะไรก็เช็คดูหมดแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แต่รีบๆไปเถอะ เดี๋ยวไอ้หลามมา เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วนี่ไง เชี่ย เดี๋ยวนะมึง เดี๋ยวนะมึง กูมีหอกเยอะนะเว้ย อ่า สัมภาระผมนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ผมเก็บมาไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเราก็ต้องได้ใช้แหละนะครับ นะ เสบียงเราตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ ไปตายเอาดาบหน้าอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ย เกาะนี้มันก็ใกล้ดีนะ แต่มันจะเป็นเกาะแบบประมาณไหนวะเนี่ย เอาตัวรอดได้หรือเปล่านะ คือตอนนี้ผมอยากได้ โอ้โห หลาม หลามไม่ส่งเหรอเออหรือว่าจะดักแดกกูฮะ มันจะแดกกูใช่ไหม ผมอยากได้เกาะที่แบบว่าใหญ่ๆนะครับ จะได้แบบว่าลงหลักปักฐานไปเลยนะครับ นี่เกาะ เกาะนี้น่าจะใกล้สุดแล้วนะครับ ที่ ที่ว่าอยู่กับใกล้ ใกล้เกาะที่เราอยู่ตอนแรก แต่ข้างหน้านู้นยังมีอีกนะครับ ไกลๆนู่นนะฮะ แต่ข้างหน้านี้เกาะเล็กมาก น่าจะไม่มีอะไรมากมายนะผมว่า แล้วก็ไม่มีซากเรือด้วย คงไม่ได้ค้นหาของอะไรหรอกนะ งั้นผมจะเอาเกาะไกลๆเลยแล้วกันนะครับ นะ ข้างหน้านู้นเลย คงพายเรือกันไปสักพักกันนะ ตอนนี้คลื่นก็นิ่งนะครับนะ ดีที่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกนี้จะได้บรรยากาศ บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนฝนตกผมบอกเลยว่าแม่งบรรยากาศมาเต็มนะฮะ ไอ้เกาะเล็กบอกว่า มึงไม่คิดจะแวะดูกูหน่อยเหรอ กูโผล่ให้มึงแวะอยู่เนี่ยฮะ มึงไม่โผล่มาหากูหน่อยเหรอ ไม่อะ ฉันต้องการเกาะใหญ่เว้ย เกาะใหญ่ๆเกาะแน่นๆน่ะนะ เกาะเล็กๆอย่างแกอะไม่มีคุณสมบัติพอที่ฉันจะหยุดหรอก ให้ตายเถอะ ฉันไม่อยากเสียเวลาด้วยอะนะ โอ้ ตัวอะไรครับเนี่ย ตัวเบลเริ่มเลย ฉลามอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันตัวลายอย่างนั้นเนี่ย ฉลามประเภทไหนวะเนี่ย อืม ดูเหมือนว่าเขาจะมาต้อนรับเรานะครับ อาจจะเป็นเพื่อนแก้เหงากับเราก็ได้นะครับ อาจจะมาต้อนรับ เฮ้ย แก มาเที่ยวเกาะฉันเหรอ ไงเพื่อน ลงมาว่ายน้ำกันหน่อยดีนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ สงสัยยุยงให้ลงไปเล่นน้ำกับมันด้วยนะครับ เฮ้ย มันปลาโลมาหรือเปล่าวะ หืม อืม หรือว่าเขาจะเป็นมิตรกับเราเนาะ คิดในแง่ดีไว้ก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงเกาะนี้แล้วนะครับ เออ ก็น่าจะมีอะไรให้คนเยอะนะผมว่านะ แล้วก็มีผาหินด้วยนะครับ ตรงกลางเกาะนะครับ ซากเรือโง่ๆอยู่ จอดอยู่ด้วย เอ๊ะ แค่นี้ก็ปลอดภัยหายห่วง เฮ้ยเหี้ย เดี๋ยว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 ปูปูปูมึงใจเย็น มึงใจเย็นนะ มึงใจเย็นนะ มาถึงมึงจะแดกกูเลยเหรอ สวัสดีเพื่อนปู ฉันขออยู่หน่อยไม่ได้หรอ นี่แน่ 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 มึงไม่ตายเหรอ มึงตายได้แล้ว อ้าวชิบหายแล้วไง เดี๋ยวกูตายนะ มึงไม่ตายเนี่ย จะดูเจ้าของที่ดิเขาโหดเหลือเกินนะครับ จะจะฆ่ามันยังไงดีวะ เลือดผมเหลือน้อยด้วยนะครับ ตอนนี้คือถ้าบวกผมว่าตายแน่ๆเลย เอ่อ มึงใจเย็นก่อนนะปู มึงรอกูแป๊บนึง โอ้ยเวนเอ้ย คือมันอาจจะเข้ามาทักทายเพื่อมิตรภาพที่ดีก็ได้นะครับใช่ไหม โอเคชิบหายแล้วฮะตอนนี้คือจะร้อนจัดนะครับ อืม โอเค ตอนนี้ค่าน้ำเออ ขึ้นมาดูดีนิดนึงนะครับ แล้วก็ เอส พี เอฟ นะครับ ก็เริ่มพุ่งขึ้นมาแล้ว เราน่าจะอยู่ที่ร่มแหละ มันก็เลย เอ พี เอฟ มันก็เลยเด้งขึ้นมานะครับ แต่ถ้าอยู่กลางแดดนี่ อุ้ยเชี่ย มาอีกแล้ว มึงมาอีกแล้วเหรอหืม ไอเวน โอ้ กูจะทำไงกับมึงดีวะเนี่ย อีปู อีเวน กูขออยู่ด้วยไม่ได้เหรอ นะ หรือว่ามึงเหงาใช่ไหมมึงอยากอยากมีเพื่อนดีๆสักคนหนึ่งใช่ป่ะ อยู่มานานไม่เจอมนุษย์นะ มาถึงก็จะมาทักทายอะไรแบบอย่างเงี้ยนะ เพื่อนบ้านกันเหรอ เออ น่าจะอยู่ลำบากนิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่า <laughs> เชี่ยแม่งตามไม่เลิกเลยว่ะ มันเป็นอะไรกูตั้งหนาเลย มึงอยากค้นคว้าตัวกูเหรอว่า โอ้โห ตรงนี้ก็มีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เออ เดี๋ยวนะ ผมขอเคลียร์กระเป๋าก่อน รู้สึกเกมนี้มันของถ้าเราโยนไว้อะมันจะไม่หายใช่ไหม นะ หวังไว้แบบนั้นนะ อย่าหายแล้วกัน แล้วก็เต็นท์นะครับ ไม่ใช่เต็นท์นี่ อ่า ที่ที่พักที่พักพิง <laughs> เขาเรียกอะไรวะ ซุ้มเหรอ อ่า ต้องการเชือกนะครับ แล้วก็ไอ ใบปาล์ม แล้วก็ไม้ stick โอเค ทำทำอันนี้ก่อนดีกว่า เราจะได้ save นะครับ ไม้ stick กูขออย่าได้เจอมึงอีกนะไอปู นะ กูขอเวลาหน่อย ขอนอกเวลาแป๊บหนึ่ง ให้กูได้พักหายใจบ้างนะ ถ้ามึงแดกกูที่กูตายโง่ๆเลยนะ บอกเลยเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนมาครบแล้วนะ <laughs> ชิ้นส่วนเหรอ เขาเรียกว่าชิ้นส่วนใช่ไหมอ่ะ อ่า นี่ครับ อ้าวเชี่ยอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยว กูฟาร์มมาครบแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมาถึงมึงไม่ครบวะ อะไรของมันวะเนี่ย โอ้ เวนเอ้ย อุ๊ย อ๋อ อ๋อ กด คิว หมุนได้นะครับ เดี๋ยวผมทำการ save ก่อน แล้วก็ sleep เลยแล้วกันนะครับ เอ้า อยู่ไหนแล้ววะ มืดเกินไปครับ นะ วันนี้ ค่อนข้างจะเตรียมตัวไม่ค่อยทันนะ เพราะว่ามัวแต่วิ่งหนีปูนะ ไอปูเวนตะไลนั่นแหละนะ จะแดกกูอย่างเดียวเลย มาให้หนีสักทีซิอะไรประมาณนั้นนะครับ มาถึงก็ทักทายแบบมิตรไมตรีมากเลยเวน โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะทำที่อันนี้นะฮะที่กรองน้ำนะครับผม ที่กรองน้ำมันอันไหนแล้ว จะทำอะไรทีนึงก็ดูดีนึงนะฮะ นี่นี่นี่ที่กรองน้ำ อ่าต้องใช้ลูกมะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มเชือกแล้วก็ ใบใบปาล์มมาเพิ่มนะแล้วก็เชือกเออน่าจะมีพอแล้วนะเพราะผมโยนทิ้งไว้เยอะเลยเมื่อกี้ แล้วกูจะมาทำไมเนี่ยอ่าผมขอกินอาหารกระป๋องก่อนแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เราต้องฉุกอ่าต้องใช้อาหารฉุกเฉินละ แล้วมันก็เฝ้ากูด้วยสิไอ้มนุษย์ กูจะรอแดกมึงตรงนี้แหละมึงเข้ามากูจะง่ำมึงให้ตายคาที่ไปเลย หรือถ้ามึงไม่เข้ามามึงก็คงอดน้ำอดอาหารตายนั่นเองนะชั่วมากไอ้โปรเวน จะทรมานกูไปถึงไหนเนี่ยฮะ นั่นไล่กูอีกแล้วนะ อีเวนเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะปูนะปูนะมึงนะ มึงจำกูไว้เลยนะ วันหนึ่งกูสู้มึงได้นะของกูพร้อมกูจะฆ่ามึงไม่เลี้ยงเลยเวนตะไล พานี้กูคงเอ่อเอาชีวิตรอดจากปูโง่ๆตัวนี้นะครับ <laughs> ดูท่าทางแล้วนะ มันไม่ปล่อยเราเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราคาไปนี่ก่อนนะคอคโคนัท เอ่อกระติกมะพร้าวนั่นเองนะครับ กระติกมะพร้าวกดอุ้ยอุ้ยอุ้ย สัตว์เอ้ยจะตายแล้ว กูจะตายแล้วไอ้ปู อีเวน อุ้ย โอ้ยจะตาย กูจะตาย โอ้ปูมันเยอะเกินเวน กูต้องการผ้า ผ้าของกูอยู่ไหนขอขอผ้าหน่อย ขอหินก่อนก็ได้โอ้ ไอปูจิ๋วนี่ก็ไม่ได้นะครับปูจิ๋วนี่ก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมนะ มาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามึงเข้ามาดิโอ้ปลาไม่โดนเลย อืมโดนไปทีนึง แต่ผมจะตายแล้วนะผมไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยอีกทีเดียวผมตายเลยนะเนี่ยกูตายจริงนะปูนะมึงทำไปเล่นไปนะ นะมึงให้โอกาสกูบ้างก็ได้ มึงมึงมึงคีบซะกูไม่เหลือเลือด เอาไว้ใช้ในชีวิตแล้วเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็ไว้ใจไม่ได้นะผมว่ามันต้องขวิดเราแน่เลย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ว้าว I need a ชินพา yeah ขอโอกาสฉันหน่อยนะพวกแกนะอย่าทำอะไรฉันเลย ตอนนี้ก็ชีวิตลำบากชิบหายแล้ว กูครับของว่าปูหนีบกูแน่เลยปูหนีบอีปี้บอนิยานะอย่านะอย่าแม้แต่จะคิดนะมึงนะ มึงอย่าทำร้ายกูเลยกูขอร้องละจริงๆนะกูจะร้องให้ด้วยนะตอนนี้ ถ้ามึงยังทำร้ายกูไม่เลิกเนี่ยนะ save ก่อน save ก่อน ชีวิตมีค่าอย่าไปเสียเวลากับปูเลยอะนะเอ่อโอ้โหมาอีกแล้ว ชีวิตกูเหรอนี่ อ่าขาดใบมะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราไปตัดมะพร้าวเพิ่มก่อน แต่ผมเสียวปูหลอยตูดมากเลยนะตอนที่เราตัดเนี่ย โอเค อ่าตอนนี้เราทำที่อ่าที่ที่กรองน้ำได้แล้วนะครับ ต่อไปก็แคมป์ไฟนะครับแคมป์ไฟแคมป์ไฟ อ่า very good ตอนนี้เรามีอ่าไฟมีน้ำแล้วนะครับแล้วก็อาหารเดี๋ยวขาดอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป ไปหาปูตัวเล็กก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากหาอาหารเสร็จ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทำอาวุธด้วยนะครับนะ ลองดูดิว่าอาวุธ คุณครับตอนนี้ก่อนจะหาอาหารนะครับผมมีข่าวดีจะบอกนะ ดูเลือดผมดิ นะครับผมติดพิษนะครับผมติดพิษตั้งแต่เกาะเกาะอ่าเกาะข้างอ่าต้องบอกว่าเกาะก่อนหน้านี้นะเกาะเล็กนะครับผมติดพิษนะครับและผมไม่ได้แก้พิษนะครับผมไม่รู้นะว่า เอ่อมันต้องแก้พิษด้วยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ครับความชิบหายเกิดขึ้นแล้วฮะคือผมมีเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับอาจจะไม่ถึงสามสิบวิด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมติดพิษนะครับคือพิษหนักหนักหน่วงมากคือเลือดผมแทบไม่มีแล้วครับ นะข้างหน้าผมเนี่ยจะมีต้นยาอยู่นะครับแต่ไม่รู้ผมจะสามารถทำได้ทันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีหมูอยู่ด้วยนะครับข้างหน้าเนี้ยเนี่ยหมูมันจะแดกกูแล้วเนี่ย เฮ้ยกูทำยาทันไหมเนี่ยนะครับ ทันปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอให้ทันขอให้ทันขอให้ทันขอ หัวใจผมเต้นตุ๊บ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 คือผมจะตายแล้วทุกคนดูเลือดผมดินะฮะตอนนี้ผมติดพิษนะครับคือพิษที่มันเป็นตุ่มๆที่แขนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเลือดมันลดเว้ยและตอนนี้คือผมโดนปูตอดแล้วก็โดนอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับ คือสิ่งเดียวที่ผมจะรอดจากพิษก็คือต้องทำยาแก้พิษนะครับแอนติโดตนะครับน่าจะอย่างนั้นนะถ้าผมอ่านไม่ผิดอะนะ แต่ข้างหน้าผมมีหมูป่าครับคือผมจะคราฟทันหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ ผมมีเวลาแค่ไม่กี่วินะครับที่จะเอาตัวรอดได้ ความชิบหายเกิดขึ้นแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมจะตายแล้วฮะ ดูเลือดผม อย่าเรียกว่าเลือดเลย กูไม่มีเลือดเหลือแล้วนะครับ เดินได้นี่ก็บุญแล้วนะครับ ผมมีเวลาแค่ไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีนะครับ ตอนนี้ และข้างหน้าเนี้ยมันจะมีต้นยาอยู่นะครับ มีอยู่ต้นยาโง่ๆอยู่ต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าหมูมันเฝ้าอยู่เว้ย และคือถ้าเราไปเก็บใช่ไหมหมูมันก็จะแดกเรานะครับ เดี๋ยวผมขอคาบก่อน ทันไหมทันไหมกูขอละ ขอละ กูขอละ กูขอละ เอออ๋อยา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  โอ้โหเชี่ย เชี่ยมึงจะจะกูไม่ตายเลยเพื่อน แล้วดูเลือดผมดิ อันนี้คือยาแก้พิษนะครับ เออรอดได้ไงกูไม่รู้นะ โอเค แล้วคือเลือดผมตอนนี้ มันไม่มีแล้วนะครับทุกคน อย่างที่เห็นเลยนะฮะ เห็นไหมที่หน้าจอ ถ้าผมโดนอะไรแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตอนนี้คือผมตายเลยนะ กูตายทันทีเลย เพราะผมไม่รู้นะครับว่าไอ้พิษ ของปลาดาวนะครับ หรือว่าแมงกะพรุนทะเลเนี่ยแหละ ผมไม่แน่ใจนะที่ที่ผมโดนตั้งแต่ part หนึ่งอะนะ ผมก็ปล่อยมาจนตอนนี้นะครับ แล้วก็มันบวกกับว่าโดนโดนปูกล้ามยักษ์มันหนีบด้วยนะครับ แม่งหนีบเอาสามสี่รอบแล้วนะครับ และเลือดผมก็ไม่มีเหลือแล้วจริงๆนะ ขอ save ก่อนแล้วกันนะครับ ไหนๆก็กูจะใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ กูจะไม่ตายที่นี่เด็ดขาดเลยให้ตายเถอะ <laughs> กูทำอะไรอยู่วะเนี่ยทำไมชีวิตกูเป็นอย่างนี้ กูนึกถึงป่าเขียวๆของ The Infected เลยนะครับตอนนี้เนี่ย โอ้ชีวิตมันเศร้าหมองเหลือเกินนะทุกคน นี่คือชีวิตจริงเหรอทำไมมันยากอย่างนี้วะเนี่ย เออ เออ กูจะตาย เราต้องอยู่ด้วยความหวังใช่ไหม เราห้ามท้อเว้ย เดี๋ยวผมจะจัดการในพวก ปูสารเลวพวกนี้ให้ตายห่าไปเลยนะครับ จะจับมาแดกให้หมดเลยนะ นะ สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คืออาวุธนะครับ โอ้ จะไปล่าปู มาดิ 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 อุ้ย อุ้ย อุ้ยเจ็บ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 ใจเย็นพี่ใจเย็น นี่กูฆ่ามึงได้แล้วไอ้ปูโง่ไอ้เวรตะไลมึงทำกูเจ็บไอ้เวรเอ้ยนี่ อืมกูจะเอาเนื้อมึงมาแดกให้สะใจเลยกูบอกให้นะ กูแค้นมึงมากเลยบอกตรงไอ้ไอ้ไอ้เวรไอ้ปูไอ้ปูยักษ์ ไอ้ปูไอ้ปูเลว <laughs> อืมเละเร็วนะครับเละเร็วเราก็ทำได้สำเร็จนะทุกคน ตอนนี้ผมสามารถแหลกปูได้แล้วฮะปั่นไฟ หวังว่าคงปั่นติดนะตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นที่ร่มเออใช่จริงด้วยโอเค very good แล้วทีนี้ก็เอาเนื้อปูมาย่างครับ แต่เสียดายนะครับมันย่างได้ทีละชิ้นนะครับสำหรับเนื้อปูตรงนี้นะ โอ้โหค่า status ดูดีมากครับตอนนี้เลือดเราเด้งขึ้นมาจะเต็มแล้วนะทุกคน อืม นะ พอมีกำลังใจในการอยู่รอดหน่อยนะครับ เจออะไรมามากมายนะบนเกาะนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะสุดสุดตีนจริงๆโอเคค่า status ดูดีมากครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการตัดไม้แล้วกันแล้วก็จะทำที่พักเพิงเล็กๆนะครับไว้เอาไว้เอาตัวรอดในค่ำคืนแต่ละคืนไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เราอาจจะเจออะไรอีกเยอะนะครับเพราะว่าบนเกาะนี้มันมีงูด้วยนะ แล้วก็มีปูไอไอไอปูกล้ามโตนะครับ มันคอยงาบตูดผมนะ อ่ะมาเดี๋ยวเรายื่นลงตรงนี้เลยแล้วกัน มันทำได้อยู่นะตรงนี้ ตอกเลยเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ มันจะเหนือน้ำไหมเนี่ยเฮ้ย โอเคมันปิ่มๆน้ำนะครับตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคตอนนี้เดี๋ยวขอฟาร์มไม้แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนรู้สึกว่าขวานใหม่มันจะฟันได้เร็วขึ้นนะครับ เอ่อแบบว่าไม้มันจะแตกเร็วขึ้นนะตัดเร็วขึ้น อ่ะต่อเข้าไป โอเคครับตอนนี้ก็ฟาร์มไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะทำเสร็จพอดีนะผมว่าใส่ประตูใส่ผนังน่าจะ น่าจะเกือบเสร็จอะนะถ้าเกิดไม่เสร็จอะนะ ยังไงก็ต้องเกือบเสร็จ นะมันจะต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่งแหละเชื่อผมดิอ่าใส่ผนังนี้เข้าไปปึ๊บ ตอกเลยฮะ ไม้ผมน่าจะมีประมาณสักสี่บานน่าจะพออยู่นะ บานหน้าต่างแล้วก็เดี๋ยวปิดข้างหน้านั้นด้วยเอ้ยหรือว่าเราจะเปิดประทุนดีวะ แต่เปิดประทุนก็ดีนะมันไม่แบบมันไม่ทึบเกินไปนะข้างหน้าเนี้ยเดี๋ยวจะใส่เป็นประตูไปแทน ประตูมันอันไหนวะนี่หรือเปล่า อ่านี่นี่ประตู โอเค เอาแบบว่าพออยู่พอกินไปก่อนนะครับทุกคนนะผมไม่สามารถเวอร์วังอลังการได้นะครับ <laughs> เพิ่งเริ่มต้นนะอย่าเพิ่งอะไรมากเลย โอเคแล้วทีนี้มันมีประตูไหมอะ เอานี่บานประตูครับ บานประตูต้องใช้เชือกหนึ่งเส้นด้วยนะครับโอเคไม่มีปัญหาเชือกหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำประตูก่อนเอาให้จบไปทีละอย่างแล้วเดี๋ยวจะไปหาอาหารแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวตายอีก อืมประตูของฉันนี่ และแล้ว ไอ้ปูเวนตะไลก็ไม่สามารถทำอะไรกูได้แล้วนะ นี่เปิดประตูได้ด้วยครับนะ Open the door แล้วก็ปิดว้าวตรงนี้ก็เป็นชายหาดง่อยๆนะครับเอาไว้นั่งชมบรรยากาศนะครับ แค่นี้ก็สุขกายสบายใจแล้วนะนะไม่ขออะไรมากเนี่ยขอแค่นี้พอแล้วนะครับชีวิต อืม อยู่แบบ อยู่แบบพอมีพอกินนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะก่อไฟตรงนี้ทิ้งไว้แล้วกันนะครับ ตอนนี้มันมอดหมดแล้ว เอ่อต้องเติมฟืนก่อนโอเค อ่ะเติมฟืนเข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวค่อยปั่นแล้วกันนะครับวางไว้ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเนื้อปูโง่ๆกันหน่อยแล้วครับผม ดีนะครับเกาะนี้คือมันชุมด้วยอ่าใบปาล์มเอ่อเต็มไปหมดเลยนะมานี่ ไอ้เจ้าแกร็บบ้านี่แน่ นี่แน่เอ้า นี่แน่ มึงวิ่งหามึงวิ่งหนีกูทำไมฮะวันนั้นมึงยังเก่งอยู่เลยทำไมวันนี้มึงวิ่งหนีล่ะฮะไอ้กระจอก อืมสลายไปกับธรรมชาติแต่มึง และอีหมูตัวนั้นนะมึงรอวันเดี๋ยวกูพังงะได้เดี๋ยวกูจะฆ่ามึง อย่าเข้าไปดีกว่าทุกคน <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวกูจะโดนพิษอีกไม่ใช่อะไรนะ การติดพิษ การมีแผลนะครับ อยู่บนเกาะแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีเอ่อ ทรัพยากรที่ว่าเอาไว้ช่วยพันแผลหรือว่ารักษาเนี่ย โอกาสอย่างเดียวคือตายนะครับ รอวันตายอย่างเดียวนะ นะ มันเสี่ยงมากๆเลย ถ้าเราเลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ มันเป็นพื้นฐานของการเอาตัวรอดอยู่แล้วถูกไหม มา เดี๋ยวเราจะปั่นไฟกันก่อน และเดี๋ยวเราก็จะมีเนื้อปูโง่ๆไว้ย่างกินนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่ากูไม่กลัวมึงแล้วอีปู ต่อไปนี้กูคือนักล่านะ กูจะล่าพวกมึงมาแดกให้หมดเลย โอเค หมกไว้ก่อน แล้วก็ค่า status ยังดูไม่ดีเท่าไหร่ฮะตอนนี้ อ่ะ ระหว่างรอเอ่ออาหารสุกนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปฟาร์มอะไรสักหน่อยแถวนี้แล้วกันนะครับ เพราะรู้สึกข้างหน้าเนี่ยมันจะมีฟองด้วยครับ ถ้าเกิดที่ไหนมีฟองที่นั่นจะมีของนะครับ มันจะเป็นพวกซากเรือซากอะไรพวกนี้แหละนะครับ เฮ้ย นี่นี่ประตูประตูเจอประตูแล้ว Open the door โปรดเปิด door ให้ข้าเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ใช่นะ เฮ้ยแว่น เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้ที่ส่องทางไกลนะครับ กล้องส่อง อุ้ย ผมได้ไฟฉายด้วย อู้ very good มึงไฟฉายสองเลย ต้องต้องเก็บไปไหมเนี่ย เก็บไปแล้วกันนะ เผื่อมันมีแบบหมดหมดแบตอะไรเงี้ยนะ เผื่อเผื่อไว้ก่อน มีอะไรที่เก็บได้ใช้สอยก็ต้องเอาไว้ฮะตอนนี้นะ ฉันไม่อยากมีชีวิตแบบนี้อะนะ แค่นี้มันก็ทรหดสุดขั้วแล้วไอ้ตายเถอะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ ไอ้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเอาไว้ทำแบบพวกไอ้เนี่ยได้ พวกเรือใช่ไหมนะ ถ้าถ้าที่เดาไม่ผิดอะนะ น่าจะเป็นทำพวกเรือนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้บนนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าจะใช้เดี๋ยวค่อยค่อยมาลากขึ้นไปนะ แค่นี้ผมก็คุ้มแล้วนะ รู้สึกแค่เรือเรือลำนี้ก็คุ้มละ เพราะว่าเรามีไฟฉายมาด้วยนะครับเมื่อกี้ ขอดูก่อน ไฟฉายทิ้งไปหนึ่ง แล้วก็มีผ้านะครับ แล้วก็ เอ้ย นี่ที่ส่องทางไกล ว้าวโคตรเท่บอกเลย อย่างเฟี้ยวอะครับน้องๆ โยนไว้ในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองใช้ไฟฉายดิ มันเปิดไงวะ อ๋อ ต้องคลิกครับนะ กดคลิก คลิกทีหนึ่ง ต่อไปนี้อะนะ ฉันก็จะอยู่แบบไม่มืดอีกต่อไปแล้วอะนะ โอ้ ชีวิตฉันนี่ easy ขึ้นมาทันทีเลย <laughs> เละแล้วครับทุกคน เละแล้วเราก็มีบ้านนะครับ บ้านน้อยๆ แค่นี้ผมก็สุขใจแล้วนะครับ ถัดมาก็มีไฟนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ มีอาหาร แล้วก็ดู status ผมดิ ดูดีเกินนะครับ นึกว่าไม่ใช่คนที่ติดเกาะนะเนี่ย เออ ผมบอกแล้วนะฮะ ผมสร้างตัวได้เมื่อไหร่นะ หมูปูมึงเจอกูแน่นะครับ แล้วงูมึงจำไว้เลยนะครับ กูจะล่ามึงให้หมดเกาะเลยนะ เกาะนี้นะ นะสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค bye ละ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม